สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับ น้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ กับอากาศเช้าๆ บรรยากาศรับแดดตอนเช้าๆกันครับผมอยู่กับ น้องใหม่ แฟมิลี่ แล้วก็ แอดมินควานเล็กนะครับ อยู่ที่ พัทยาของเราครับผม รับบรรยากาศ แดดส่องเช้าๆครับ กับ รับพลังงาน เราจะได้เติมพลังสู้ต่อไปครับผม กับวันข้างหน้าที่ยัง มาไม่ถึงนะครับ เราก็ต้อง เติมพลังงาน กับแสงแดดอ่อนๆ ยามเช้าๆ อยู่กับน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผม สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน แล้วก็สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนครับผม วันนี้อยู่กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ น้องใหม่สวัสดีก่อนลูก สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน แล้วก็แม่ๆ เอฟ ซี ด้วย บนสูงยกมือขึ้น สวัสดีสวยๆ เอาใหม่เสียงหวานหวานหวานเสียงหวานหวาน หลังจากที่ตื่นมาแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จก็ อาบน้ำอาบท่าให้ลูกสาวแล้วก็ ให้เขายืนรับแสงแดดตอนเช้าๆ เพราะว่าฝนตก เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ไม่เจอแสงแดดยามเช้า ก็มารับแสงแดดเพื่อให้เติมพลังงานสู้กับโควิดต่อไป นะครับ น้องหมาก็เล่นกับน้องใหม่ทุกวันนะครับ สวัสดีตอนเช้าเจ็ดนาฬิกาเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ อยู่ที่พัทยาอากาศวันนี้ก็สดใสครับ กับแสงแดดที่ หายไปหลายวันกลับมาอีกแล้ว นี่ครับ ความเป็นอยู่เช้าๆทำความสะอาดเอ่อทำความสะอาดที่นอนที่หลับที่นอนให้เรียบร้อย สวัสดีสวยๆ สวัสดีค่ะ บนสูงยกมือขึ้น สวัสดีค่ะสวย ค่ะด้วย ลูกสาวครับ ลูกสาว ก็เติมพลังงานรับแสงแดดก็ให้ทุกคนก็ มีกำลังใจครับ วันนี้วันที่สิบห้าแล้วครับผม พรุ่งนี้ก็วันที่สิบหกก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นความหวังของใครหลายๆคน แล้วก็รวมทั้ง ผมด้วยนะครับ <laughs> แต่ผมก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ แต่ว่าจะซื้อทิ้งๆไว้สักใบสองใบอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ได้ลุ้นกับเขาบ้าง จะกินอะไรลูกแต่เช้ายังเลย งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ รับบรรยากาศเช้าๆแสงแดดส่องมาก็จะได้มีพลังงานแล้วก็จะได้มีโชคมีลาภกับเขา อันนี้ครับก็ อยู่กับน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม วันที่สิบห้า เจ็ดโมงกว่าๆสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้ก็ยังเป็นวันสงกรานต์เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็น ภาวะปกติปกติเหมือนเมื่อก่อนก็จะเป็น ก็จะคลึกคลื้นมีความสุขสนุกสนานสาดน้ำวันสงกรานต์กัน แต่ สองปีมาแล้วก็อาจจะมีคุณโควิดมาก็อาจจะ จะ แบบเหงาๆบ้างครับ เพราะว่าบรรยากาศก็อาจจะ ล็อกบ้างไม่ได้ไปไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ สำหรับ ทุกๆท่านที่เดินทางกลับบ้านก็ ถ้าจะถึงวันกลับมาทำงานเริ่มวันใหม่ก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังครับขับด้วยความปลอดภัย เพราะว่ารถเยอะครับช่วงนี้กลับบ้านกันก็ ไปเยี่ยมญาติเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ก็ รถเยอะมากครับนานๆได้กลับทีหนึ่งครับก็เดินทางกลับมาทำงานสู้กันใหม่ก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังครับผมรถเยอะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับค่อยๆขับ เพราะว่า รถเยอะมากๆครับ นี่ครับลูกสาว <laughs> ลูกสาวขี้ดื้อครับผมอาบน้ำเสร็จแต่เช้าก็เลย ได้ถ่ายให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันครับผม บรรยากาศ ก็เนี่ยครับทำความสะอาดเสร็จก็จะให้แสงแดดเข้าไปถึง เพื่อรับ พลังงานให้ช้างให้กับ เติมพลังงานฆ่าเชื้อด้วยครับผม ตื่นมาให้ยิ้มกับแสงแดดก่อนให้เห็นเห็นแสงแดดแล้วก็ให้ ให้ ให้มีรอยยิ้มจะได้มีพลังงานสู้ต่อไปครับผมเพราะว่าคนเราก็ มีท้อมีสุขมีทุกข์ร่วมๆกันไปครับผมแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้อง มีกำลังใจให้ตัวเองก่อนแล้วถึงจะให้กำลังใจตัวอื่นคนอื่นได้นะครับ เพราะว่า ก็ ถ้าถ้าร่างกายของเรามีกำลังใจแล้วเราก็สามารถที่จะ ให้กำลังใจ เพื่อนๆหรือว่า ทุกๆคนที่อยู่รอบข้างเราได้นะครับน้องไม้ นี่ครับลูกสาว บุสูงยังมาขึ้นสูงบน รับลมรับแดดครับผมน้องไม้ แดดแรงดีครับวันนี้แดดสดใส กับเช้าวันที่สิบห้าด้วยครับผม อืมครับน้องหมาก็อยู่กับน้องใหม่นะครับ จะอยู่ด้วยกันทุกวัน นี่ครับเขาก็จะเล่นกันทุกวันนะครับ นี่ก็จะทำความสะอาดให้เสร็จแล้วก็จะให้เขา นั่งเล่นหรือว่าเล่นไปกับน้องหมาหลายๆตัวที่อยู่ด้วยกันนะครับ นี่เจ้าขาวครับผม วันนี้แดดดีมากครับผม บรรยากาศสดชื่นแต่เช้าเลยครับนี่ ไหนสวัสดีค่ะกันเร็วสวยๆน้องใหม่ สวัสดีค่ะสวย สวยๆค่ะแต่เช้าเลย สวัสดีสวยๆ ก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ ทุกๆท่านเลยนะครับที่ช่วยกันกดติดตามให้กับคุณยายพูนทรัพย์นะครับที่ ผมได้ไปฝากช่องให้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคุณยายกับคุณตาแล้วก็ช้างชลาเชือก คุณยายพูนทรัพย์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ มีคนติดตามก็ เป็นร้อยกว่าคนขึ้นมาก็ ทำให้คุณยายกับคุณตามีกำลังใจและก็ มี ได้ยิ้มออกได้นะครับคือมีกำลังใจมีคอมเมนต์เข้ามาคุณตาคุณยายก็มีความสุขครับอย่างน้อยๆคุณตาคุณยายเปิดช่อง ก็มีแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆได้เข้าไป แวะคอมเมนต์แวะทักทายแวะกดติดตามให้คุณตาคุณยายก็ต้องกราบขอบคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้กับสองตายายและก็ช้างวัยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบปีนะครับ ก็ต้องขอบคุณแทนคุณยายด้วยครับผม อย่างน้อยๆคุณตาคุณยายก็มีกำลังใจ เห็น ยอดคนติดตามขยับขึ้นมาก็มีกำลังใจ มีพลังงานเพิ่มขึ้นมีกำลังใจเพิ่มขึ้น ผมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือก็ภูมิใจครับที่ได้ช่วยเหลือคุณตาคุณยาย แล้วก็วันพุธนี้ก็จะไปช่วยเหลือคุณตาคุณยายเหมือนเดิมนะครับพุธที่จะถึงนู่นนะครับ พุธที่จะถึงอาทิตย์หน้านี้ครับ ผมจะไปช่วยคุณตาคุณยายได้ไลฟ์สดขายอาหาร เผื่อให้คุณตาได้มีคะแนนได้ ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ช้างหรือซื้อให้กับพ่อควานแม่ควานกับคุณตาคุณยายด้วยนะครับ คุณตาจะได้มีกำลังใจ มีอาหารให้ช้างกิน มีอาหารให้กับคุณตาคุณยายได้ไปซื้อได้คะแนนไปซื้อมาให้กับคุณตาคุณยายด้วยนะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่ได้ช่วยเหลือ ก็ดีใจครับที่ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผมคิดว่าการช่วยเหลือมันมันมันดีสำหรับผมครับ เพราะว่าผมก็ได้รับการช่วยเหลือมาจากแม่แม่ เอฟ ซี ตอนที่ผมเปิดช่องใหม่ๆ ผมก็ได้รับการช่วยเหลือมา ผมก็จะช่วยเหลือต่อไป มันเหมือนกับการให้คือให้ผมมาผมก็ให้ต่อ มันเป็นบุญกุศลด้วยกันครับผม ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ